สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็น ยู ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ พบกับโภชนาการออนไลน์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึง คำถามอันหนึ่งที่มักจะ มีคนถามบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของผงชูรสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาหารบ้านเรานี่ จะจะหลีกเลี่ยงการใส่ผงชูรสนี่ก็หากินค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็อาหารที่จำหน่ายเนี่ยก็จะมีผงชูรส ส่วนใหญ่นะคะ แล้วคำถามหนึ่งที่มักจะได้ยินบ่อยๆก็คือ กินผงชูรสแล้วทำให้ผมร่วงจริงหรือเปล่านะคะ ก็หลายท่านก็อยากจะรู้ค่ะ วันนี้ทางรายการก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะ จึงได้เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรแก้วกังสดาลอำไพจากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลมาร่วมให้ความรู้ท่านผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ผงชูรสนี่ ทำให้ผมร่วงจริงหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนี้ก็อยากจะทราบว่าผงชูรสนี่เขาทำจากเอ่อมันสำปะหลังจริงไหมคะ เพราะว่าได้ยินบ่อยๆ
คือคือการใช้มันสำปะหลังทำผงชูรสเนี่ยความจริงก่อนอื่นต้องมาพูดว่าผงชูรสคืออะไรก่อน
ค่ะ
ผงชูรสเนี่ยความจริงมันไม่ได้ติดอยู่เฉพาะไอ้เจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่มีการใส่ซองขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าผงชูรสเนี่ยมันมาจากภาษาอังกฤษมาจากคำว่า flavor enhancer คือเป็นสารที่ไปกระตุ้นต่อมรับรสเนี่ยให้ทำงานไวขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้น ถ้าเรากินอาหารโดยไม่มีผงชูรสเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอร่อยระดับหนึ่งแต่พอไปกระตุ้นต่อมรับรสให้มันไวขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
อาหารก็จะอร่อยมากขึ้น
อืม
สารที่สามารถกระตุ้นต่อมรับรสได้เนี่ยมีตัวที่เรารู้จักดีคือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะฮะ แล้วก็จะมีพวกสารที่เราเรียกว่ากลุ่มไรโบไซด์ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของผงชูรสที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะฮะไม่ใช่ระดับผลิตในบ้าน
ค่ะ ไม่ใช่ครัวเรือนใช่ไหมคะ
ในครัวเรือนเนี่ยเราจะใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือ เอ็ม เอส จี ถ้าเป็นหลักนะฮะ ไอ้เจ้าผงชูรสเนี่ยมันความที่มันเป็นสารสื่อประสาทด้วยนะฮะ เอ็ม เอส จี เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยกระตุ้นให้ต่อมรับรสเนี่ยทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเวลาเรากินอาหารที่มีเนื้อสัตว์น้อย แต่ว่าใส่ผงชูรสลงไปเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าอาหารนั้นเหมือนกับเหมือนกับมีเนื้อสัตว์มาก อย่างเช่นเรากินบะหมี่ปรุงสำเร็จรูปเนี่ยนะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยพอเรากินเข้าไปเนี่ยจริงในในตัวบะหมี่ในสองซอสปรุงรสอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อืม ค่ะ
แต่เราจะมีความรู้สึกเหมือนกับมีเนื้อสัตว์อยู่เพราะผงชูรสไปกระตุ้นทำให้เรารู้สึก
ค่ะ อืม
คราวนี้เราอาจจะมีความรู้สึกกังวลเนื่องจากว่า บางครั้งเนี่ยเราไปกินอาหารเนี่ยร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาแถมผงชูรสเรามากเหลือเกินนะฮะในน้ำซุปก็มีแล้วแถมยังมาตักอีกหนึ่งช้อนให้อีกด้วย
คือ ค่ะ ค่ะ
แล้วประกอบกับบางครั้งเนี่ยเราไปพบว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยผมมันร่วงเมื่อสระผม
<chuckles>
ก็เลยอาจจะมีคนบอกว่าเอ้ยกินผงชูรสแล้วผมร่วงมั้ง
สงสัยค่ะค่ะ
เอ่อความจริงเรื่องของผมร่วงเนี่ยเรื่องของของความดกของผมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมเป็นหลักอันหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีบรรพบุรุษ
ค่ะ
ผมบาง
ค่ะ
ยังไงก็บาง นะฮะมันเป็นไปตามพันธุกรรม
อืมคือมันก็เป็นยีนที่ถ่ายทอดมาถึงลูกหลานใช่ไหมคะ
ครับ อีกประการหนึ่งคือเรื่องของฮอร์โมน
ค่ะ
ฮอร์โมนเนี่ย โดยเฉพาะในผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนก็จะเปลี่ยนเหมือนกันไม่ใช่แค่ผู้หญิงเปลี่ยนแต่ผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนแล้วยังมีปัญหาน้อยกว่าผู้ชายเนี่ยพออายุเกินห้าสิบแล้วเนี่ยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะต่ำลง
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมีฮอร์โมนแอนโดรเจน ขึ้นมากขึ้นนะคือความจริงความเข้มข้นมันมากขึ้นเนื่องจากว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันต่ำลง
อืม
ฮอร์โมนแอนโดรเจนเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ผมบางลงแต่ว่าหนวดเคราจะมากขึ้นกว่าเดิม
อืม เหรอคะเอ้ยแปลกนะคะ
นะฮะ มันจะเป็นฮอร์โมนที่ทำงานลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
การที่มีเทสโทไอแอนโดรเจนมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยทำให้ผมเนี่ยบางลง ในบางคนเนี่ยเขาถึงพยายามไปกินยาบางตัวซึ่งมันจะไปต้าน ไอฮอร์โมน ไอเทสไอแอนโดรเจนได้นะแต่ว่ายาพวกนี้ก็จะมีผลข้างเคียงค่อนข้างสูงในหลายอย่าง
แล้วมันจะมันจะมีผลเสี่ยงกับมะเร็งไหมคะลักษณะที่ไปกิ่นยาลักษณะนี้
เอ อ มันก็ไม่ถึงกับเป็นมะเร็งแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงเพราะยาหลายๆตัวเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงของมันแต่ละตัวนะฮะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยบางคนก็ยอมเสี่ยงแต่บางคนก็ก็ทนไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะนั้นการอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นไปตามตามธรรมชาตินะครับเพราะว่า
ค่ะ
จะสังเกตว่า ช่วงที่ยังหนุ่มเนี่ยมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงเนี่ยผมจะดกและจะมีความความความหนาของเส้นผมบางคนจะหนาแต่พอ ผ่านไปแล้วเนี่ยพอฮอร์โมนเริ่มต่ำเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยเส้นผมจะบางลงแล้วก็อาจจะเกิดอาการผมบางได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผงชูรสไม่น่าจะมีผลในการที่จะไปเกี่ยวข้องกันเนื่องจากว่าผงชูรสที่เป็นสารสื่อประสาทแต่ไม่ไม่ได้มีผลกับระบบฮอร์โมนเลย
ค่ะก็อันนี้ก็ตอบคำถามได้นะคะว่าผงชูรสเนี่ยไม่ทำให้ผมร่วงนะคะแต่ว่าบางทีเขาบอกว่ากินผงชูรสมากๆนะคะแล้วทำให้มีปัญหากับสุขภาพอย่างเมื่อเร็วๆนี้ค่ะก็มีการออกมาให้ข่าวนะคะของกองโภชนาการบอกว่าการกินผงชูรสแล้วเนี่ยจะ ทำให้บางคนเนี่ยแพ้ ชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาการอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เกิดกับทุกคนใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่ออาการนี้มันเป็นแต่ละคนเนี่ยนะคือความไวของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันอย่างที่ผมเมื่อกี้ผมเรียนให้ฟังแล้วว่า ผงชูรสเนี่ยเป็นสารสื่อประสาท คือมันเป็นสารที่อยู่ระหว่างการเชื่อมสัญญาณประสาทระหว่างเซลล์ประสาทเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่ง ทีนี้คนบางคนอาจจะไวมากบางคนอาจจะไวน้อยเพราะนั้นพอผงชูรสกินเข้าไปเพิ่มเนี่ย คือคือในร่างกายเรามีผงชูรสพวกนี้อยู่แล้วในเลือดนะในระดับหนึ่งซึ่งเป็นเป็นระดับที่ร่างกายต้องการแต่ถ้าเรากินมากเกินไปเนี่ยไอ้ผงชูรสนี่ก็ไปเพิ่มการสื่อประสาทซึ่ง การสื่อประสาทมากกว่าเดิมเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการชาขึ้นมาได้ อาการที่เรามักจะพบคนที่มีอาการอย่างเงี้ยนะคือเราเรียกว่าจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า Chinese Restaurant Syndrome เนี่ยซึ่งเรามาแปลภาษาไทยว่ากลุ่มภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ